ทุกคนอยู่ในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัวทุกทรมานแสนสาหัสมีเด็กๆเจ็บหนักเนื่องจากขาดอาหารน้ำและยารักษาโรคจำนวนคนที่ประสบเคราะห์กรรมนี้มากมายจนเกินขีดความสามารถที่จังหวัดตราดจะให้การช่วยเหลือได้คือเนื่องจากคุณหญิงสุมนาท่านเป็นแพทย์อะนะครับเวลาท่านเขียนและสังเกตการเนี่ยมันจะผมว่ามันละเอียดดีจริงๆเลย
อืม ค่ะ
เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงทราบเหตุการณ์ดังกล่าวทรงมีพระราชสาวนีกับนางสนองพระโอษฐ์และข้าราชบริพารที่ตามเสด็จอยู่ณพระตำหนักไกลกังวลว่า พระองค์จะไปทอดพระเนตรราษฎรผู้ลี้ภัยทั้งชาวไทยและชาวเขมรด้วยพระองค์เองบรรดาข้าราชบริพารทั้งหลายพากันกราบบังคมทูลว่า สถานการณ์รุนแรงและมีกระสุนปืนใหญ่ยิงมาตกบริเวณเขาล้านบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่อยู่ตลอดเวลาพื้นที่ยังไม่ปลอดภัยขอให้ทรงระงับการเสด็จพระราชดำเนินไว้ก่อน
ค่ะ
แต่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีดำรัสว่าความทุกข์ทรมานความเจ็บป่วยและความเดือดร้อนแสนสาหัสนั้นไม่สามารถจะรอจนกว่าสถานการณ์จะสงบได้ ฉันเป็นสภานายิกาของกาชาดไทยจะทนนิ่งดูดายกระไรได้อันนี้อยู่ในเครื่องหมายคำพูดหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นพี่น้องคนไทยที่อยู่ในอำเภอคลองใหญ่ก็กำลังจะอพยพหนีกระสุนปืนใหญ่ถ้าหากฉันไปเยี่ยมคงจะช่วยให้ราษฎรขวัญดีไม่ต้องอพยพหนีฉันไปที่นั่นในฐานะหน่วยกาชาด ชักธงกาชาดถ้าหากทหารข้าศึกเขาจะยิงแม้กระทั่งหน่วยงานที่ติดธงเครื่องหมายกาชาดก็ช่างเขาเถิด